สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมันก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ กินบักส้มครับพี่น้องช่วงบ่ายๆอุ้ย อุ้ยบักยุ่มพี่น้อง หัวเดียว อุ้ยใหญ่แฮงซ้ำหน้าบ่าวต้อมเลยครับพี่น้อง แล้วก็ได้เป็นบักนาวครับพี่น้อง แล้วก็ตะลิงปิง อุ้ย บักกอกพี่น้อง หน่วยอ่อนๆพอดีคำเลยครับอุ้ย สดๆเลยครับพี่น้อง อันนี้อยู่สวนบ่าวต้อมครับ แล้วก็บักนาวพี่น้อง แจ่วปลาแดก โอ้ย บ่าวต้อมเฮ็ดเองครับพี่น้อง เอาบ่หลายอย่างครับพี่น้องยัดจังเด้อครับมันแซ่บๆบ่าวต้อมกันครับ มาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนามทั้งไกลทั้งไกลมันแซ่บบ่าวต้อมกันครับ เอา เปิดต่อมรับรสพี่น้อง เอาบักนาวก่อนครับพี่น้อง ส่วงครับพี่น้อง กินช่วงบ่ายๆ แก้ง่วงนอนได้ดีนะครับ เอา บักตะลิงปิง ป๊าด ความส้มให้เต็ม 10 พี่น้อง ส้มคัก เอา แบบบ่ต้องผ่าพี่น้อง มะกอกน้ำนี่จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของมันครับพี่น้อง จะหอมขนาดครับ โอ้ย อ่อนซ้อนเลยพี่น้อง ตาสะออนคัก อืม อืม เป็นหน่วยพี่น้อง อืม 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 ลองสดบักตะลิงปิงพี่น้อง ป๊าดสามหน่วยพี่น้อง อืม ผม สดกรอกน้ำ อุ้ยหน่วยแบบใหญ่พี่น้อง อืม อืม สดบักยมพี่น้องตัง โอ้ เต็มซอนเลยครับ อืม อืม ส่วงคักพี่น้อง โอ้ ป๊าด ซดแจ่วจนหมดพี่น้อง โอ้ ลองบักนาวพี่น้อง ใส่ไปครึ่งหน่วย สุดยอดความส้มพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมามจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ